ความตายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกลัว ความกลัวตายเป็นอาการของจิตที่แสดงออกในลักษณะของความคิด ที่เป็นผลมาจากตัวความจำได้หมายรู้ของสมอง หรือสัญญาขันธ์ จิตที่ยังยึดเอาสิ่งถูกดูถูกรู้ หรือความคิดมาเป็นของเรา มีเราเป็นเจ้าของ จึงเป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์ เพราะเกิดความกลัวจากความคิดนั่นเอง เมื่อจิตเกิดปัญญาเห็นแจ้งในการทำงานของกองทุกข์ หรือนามธรรมทั้งหลายแล้ว จิตจะเป็นอิสระจากทุกข์ด้วยตัวจิตเองได้ ด้วยความเข้าใจในสภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นเรา เป็นของเรา ทุกสิ่งเกิดขึ้นก็ล้วนเกิดแต่เหตุ คือมีเหตุก็เกิด หมดเหตุก็ดับ ไม่มีสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับ ไม่มีสิ่งใดเลยที่จิตยึดมั่นแล้วจะไม่เป็นทุกข์ นามธรรม คือเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ขันธ์ทั้งหลายนี้ล้วนทำหน้าที่เป็นเหตุปัจจัยให้จิตเกิดความคิดนึกปรุงแต่ง เป็นความคิดและอารมณ์ วิมุตติธรรม